เดียวทางกลางวันและกลางคืนยุทวิธีที่นำมาใช้ในยุทธการผาเมืองประเดศึกก็คือการใช้บาบแบกทหารราบรถทังโดยการใช้รถสายพานพุ้มกรอบร่วมกับรถแทรกเตอร์ที่ใช้ในการสร้างทานั้นดาเนินการในการเจาะทะลุทะลวงเข้าหาฝ่ายผู้ก่อการร้ายผลิตภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นภาพเครื่องมืออาวุธยุธโทโธปกรณ์ที่ท่านเห็นก็คือรถสายพานพุ้มกรอบที่ อนอกจากจะหุ้มเด็กเกาะเล็กแล้วยังจะต้องหุ้มเด็กเกาะไม้อีกด้วยและนอกจากนั้นยับแรสเจอร์ก็เช่นเดียวกันก็ยังจะต้องหุ้มด็กเกาะไม้อีกเช่นเดียวกันเพื่อป้องกันกระสุนจากฝ่ายผู้ก่อการร้ายคข้าดิบขณะนี้นเป็นเวลาสิ0นาฬิกาตรงของวันที่27บมกราคม2524ัถสายพันหุม้มเกาะคันแรกก็ได้ถูกสกัดด้วยปสอของฝ่ายผู้ก่อการร้ายของดิบจนกระทั่งรถไม่สามารถเดินเคลื่อนที่ต่อไปได้ เพราะฉะนั้นจึงจําเป็นที่จะต้องสง่งทหารติดตามออกไปเป็นระบอล้ะรอกเลยทีเดียวและกองนั้นก็ได้ยึดพื้นที่สองข้างทางเอาไว้เป็นระยะระยะป้องกันการตลบหลังของฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ซึ่งเป็นยุทธวิธีของการรบแบบกองโจลด้วยทีเดียวขณะนี้ทหารของกองพันที่สี่ก็กําลังทําการลุกอย่างหนักแล้วก็ยึดพื้นที่ไว้ได้โดยตลอดเลยทีเดียวเสียงปืนได้ดังสนั่นวันไว้ทั่วทั้งเขาคอและทางด้านเขาว้ยทรายซึ่งทางด้านนั้นกองพันทัน รอบที่หนึ่งก็กําลังรุกอย่างเต็มที่เลยเดียวขณะนี้ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เริ่มแตกสับสนก,กระจายรวมตัวกันไม่ติดแล้วก็ถอยล่นลงไปสู่ฐานที่มั่นชั้นในก็คือฐานที่มั่นบริเวณหนองแมนาหนองรางช้างเขาหญ้าเขาโป ộ, และเขาตะขีนโงกรับพร้อมท้งทุ่งสะดอกพงข้างบนนั้นกองทัพอากาศก็ได้ส่งเครื่องบินขึ้นโจมตีแล้วก็ยิงกระดาษด้วยปืนกลทําให้ผู้ก่อการร้าย คอมมิวนิสต์เสียหายอย่างย่อยยับไปทีเดียวนี่เป็นวีรกรรมของทหารเราที่ทําการลบกลับฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในวันที่ตั้งแต่วันที่20มกราคมจนถึงวันที่27มกราคมขณะนี้เราก็สามารถที่ยึดพื้นที่ไว้ได้เป็นระยะระยะแล้วและนอกจากนั้นรถแทรกเตอร์ก็กําลังทํางานอย่างดีเดียดในการกวาดทุ่นระเบิดและและกลับระเบิดที่ฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์วางไว้อย่างหนาแน่น วันจากกระสุนปืนกลที่ยิงต่อสู้กันทั้งสองฝ่ายนั้นลุกเป็นควันขงมงเลยทีเดียวและป่าก็ไหม้ราบไปเลยทีเดียวและขณะน,นี้การยุกกาลังคืบหน้าไปเป็นลําดับลําดับและผู้ก่อการร้ายคมนี้ขณะนี้ก็ได้ถอยล่นตกตัวไปาจากเขาคอแล้วก็ถอยเข้าหา,าฐานที่บ้านชันไหนขณะนี้ทหารของเรากําลังทําการตรวจคน้นกองพันธ์ฐารราชสีนี้ก็นําโดยพันโท ฐานเทไทยสนาดกองพันฐานราทีหนึ่งก็นําโดยพันโทรจริรศัก์วัฒนาวงศ์ขณะนี้รถสาย่านหุ้มเกาะกำลังพุ่งไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลาและพร้อมกันนั้นก็กลาดยิงด้วยปืนกลขนาด93มิลลิเมตรพร้อมกันนั้นก็ยังมีปืนกลเอม60อยูอีกสองข้างซึ่งจะยิงกลาดผู้ก่อการกร้ายคอมมิวนิสต์แต่เรื่องบนนั้นก็หอ,อกันชิปหรือว่าเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธก็กําลังกระนำยิงด้วยปืนกลยอย่างหนักเลยทีเดียว และเมื่อเราพบอุโมงค์พบมังเกอ,อร์ของฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่ขุดเอาไว้อย่างมากมายทั่วบริเวณเขาคอก็จะเผาและทําลายด้วยปืนฉีดไฟควัวนลุกขมงไปลุกขมงเลยทีเดียวนี่เป็นภาพเหตุการณ์ในวันที่ตั้งแต่วันที่20มกราคมจนถึงวันที่27มกราคมก่อนที่เราจะยึดเขาคอไว้ได้โดยเด็ดขาดเขาคอนี่กม็มีความสูงมีความสูงชันมากเลยทีเดียวคือ,อยอดหนึ่งมีความสูง1,074เมตรจากระดับน้ำทะเล และอีกยอดหนึ่งก็มีความสูง1,200เมตรจากระดับน้ำทะเลซึ่งกว่าเราจะยึดเขาคอลูกนี้ไว้ได้ในกำมือดันก็ต้องใช้เวลาประมาณเกือบสามปีเต็มเลยทีเดียวหลังจากที่ยทดการฐานมูงประเด็ดศึกหนึ่งผ่านไปโดยกองพันฐานราทีหนึ่งสามารถยึดเขาห้อยทรายเอาไว้ได้ในกำมือและในขณะเดียวกันกองพันฐานราชีสี่ 4, ก็ยึดเขาคอไว้ได้หมดทั้งสองลูกและในวันที่20กุมภาพันธ์ 2,524ก็ได้เปิดยุทธการผาเมืองประเด็จศึกสองขึ้นตามแผนการยุทธการครั้งนี้นั้นก็อนเราก็จะส่งทหารของเรานีลงลงลงโดยเฮลิคอปเตอร์ลงไปในบริเวณฐานที่มั่นของฝ่ายผู้ก่อการร้ายคนนีที่อยู่ในบริเวณหนองแม่นาหนองลานทางเขาหญ้าและทุ่งสะดบพงและทางด้าน,านเขาตะเคียนงบภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นภาพในวันที่20กุมภา 12, พันธ์2,524 กองทัพพันธสามได้เปิดฝึกครั้งใหญ่กับผู้ออกขารายพริตโดยใช้เอลิปเตอร์เกือบ20เครื่องน,นำทหารจู่โจมลงปัดข้ามกลางการระดมยิงคุ้มกันของเอลิปเตอร์กันชิดอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียว